โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนทำ trigger skill ดาบนะครับผมเอาไว้ทำสำหรับพวก map แนววันพีซนะครับผมอันนี้เป็นสำหรับอ่า ส่วนตัวผมคร่าวๆเลยนะว่าผม ทำยังไงถึงได้แบบตาม World Piece นะครับผมมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับผมอ่ะตามนี้เลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมคลิปตัวอย่าง ก็เดี๋ยวเรามาสอนทำกันเลยนะครับผมคือ อาจจะทุกคนเห็นอาจจะเห็นปกเป็นบีเซนโตใช่ไหมทุกคนแต่คลิปนี้อาจจะเป็นดาบอื่นนะเพราะว่า ผม เหมือนยังไงอะแบบ อัดแล้วไฟล์มันอัดแล้วไฟล์มันเสียเสียงเสียงเสียงไมค์มันพังนะทุกคนเนี่ย ผมทำไว้แล้วนะทุกคนอัดคลิปไปแล้วนะฮะแต่ว่าไฟล์มันเสียก็เลยต้องมาอัดใหม่วันใหม่นะทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปสอนกันเลยนะครับ ขั้นแรกคือเราต้องมีโมเดลนะครับผม อ่าหรือใครจะเอาเป็นดาบธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับผมเอาเป็นอะไรก็ได้เนี่ยในเนี้ย อะไรก็ได้นะ ดาบแบบนี้ก็ได้นะครับผมดาบยังไงก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับผม แต่ของผมเนี่ยจะเอาเป็นโมเดลนะทุกคนเอาไว้แบบว่าพวกแบบวันพีซแบบอะไรอย่างงี้นะครับผม อ่าผมก็จะทำคล้ายๆ World Piece ที่ผมทำเลยนะทุกคน ก็ ผมจะเอาเป็น โยรุแล้วกันนะครับผมนี่โยรุขาวดำนะ มานี้นะครับ อ่าโอเค โอเคแล้วก็กดถือถือถือแค่นั้นจบนะครับผมแล้วก็ เราก็มากดไอ้รูปบ้าน เอ้ยไม่ใช่รูปบ้านรูปแฟ้มตรงนี้นะทุกคนเห็นแฟ้มไหมเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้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 ย นะครับผมเราก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วกดมาที่ item นะครับผมตรงนี้ แล้วกดอ่า กดเพิ่มตรงนี้นะ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับผมแล้วเห็นคำว่าสร้างแล้วก็กดสร้างไปนะครับผมแล้วก็เลือกสีเหลืองนะครับ แล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็มาเลือกเลยของเราเป็นปืนแล้วก็กดอันนี้ของเราเป็น อ่าเกาะแล้วก็อันนี้ของเราเป็น ดาบเป็นอะไรก็ ดาบคือผมแนะนำให้เอาเป็นเครื่องมือนะครับผมดาบ ใครจะเอาจิปาถะแทนก็ได้ ผมจะเอาเป็นเครื่องมือนะครับมันจะได้ตีได้มันจะได้ตีแรงนะ โอเคแล้วกดมาที่ map ปัจจุบันครับผมโมเดลที่เรามี หรือว่าใครเป็นอาวุธอยู่แล้วมันมีใน map อยู่แล้วก็กดมาที่นี้อาวุธกดมาที่อาวุธแล้วก็เลือกนะครับผม ถ้าเกิดผมตะโกนหน่อยก็ขออภัยนะครับทุกคนเพราะว่าที่บ้านฝนมันตกนะครับผมผมก็เลยต้องตะโกนสู้ฝนนะผมกลัวฝนเข้าไมค์นะฮะ แล้วเราก็ใส่ชื่อไปนะครับผม โยรุนะครับผม อันนี้เราก็แล้วแต่เรานะครับจะเอา damage เท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็แนะนำเป็นค่าทนทานสูงเลยนะครับผม skill item เราไม่ต้องกดนะครับผมเรา โอเคครับทุกคนก็กลับมาแล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะทุกคนเมื่อกี้โปรแกรมอัดมีปัญหานะครับผม ผม อ่าไปกดเลื่อนอย่างนี้นะครับผมแล้วอยู่ดีๆโปรแกรมอัดมันก็หายไปเลยนะครับทุกคนแล้วไปดูไฟล์ทีก็โอเคผมนึกว่าไฟล์มันเสียนะ โอเคถึงตอนไหนแล้วถึงตอนที่คำว่าให้กดใช้ skill item นะครับผมเราไม่ต้อง เราไม่ต้องใช้นะทุกคนอันนี้เราไม่ต้องใส่ไม่ต้องอะไรเลยนะแล้วกดเพิ่มไปนะ ทีแรกเนี่ยมันจะมี มันจะมีมันจะเป็นรูปเนี่ยเหลืองๆเงี้ยแล้วไม่มีตัวบวกใช่ไหมทุกคนให้เรากดตรงนั้นแหละนะครับผมให้มันขึ้นบวกแล้วก็กดเพิ่มมานะครับ แล้วกดเข้าสู่เกมอีกครั้งนะครับผมตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผมจังหวะนี้เราก็รอนะครับผม โอเคมาเข้าเกมมานะครับผม ให้เรามากดที่นักพัฒนาตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด ถือโยรุออกมานะครับผม พอเราถือเสร็จแล้วก็ปล่อยไปเลยครับผม มันเหมือนเป็นการถือให้เครื่องมัน save นะครับผม โอเคนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เรามาทำเจ้าตัว คลื่นหรือ skill อะไรสักอย่างก็ได้นะครับผม ผมจะเอาเป็น เอ่อแป๊บนึงนะฮะผมขออนุญาตหาก่อน โอเคนี่นะครับ เราก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่ทุกคนนะผมจะเอาเป็น อันนี้แล้วกัน นะครับผมแล้วกดบวกที่เดิมนะ ขออภัยครับทุกคน ถ้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดช็อตไหนไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวผมจะใส่ซับให้นะครับทุกคน โอเค พอเราถือพอเราหยิบออกมา skill ออกมาปุ๊บเราถือนะครับผม แล้วเราก็มากดบวกที่เดิมนะครับ แล้วกดมาที่ item นะครับผมกดเพิ่ม แล้วกดเพิ่มสร้างเหมือนเดิมกดสร้างสีเหลืองนะครับผม แล้วกดบวกตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นอันนี้นะครับผมเราจะเอาเป็นสิ่งที่โยนกระสุนนะครับผมเพราะมันเป็น skill ที่เราต้องขว้างออกไปนะครับผม กดไปที่ map ปัจจุบันนะครับผม จะเอาอันนี้นะครับผม อ่าไปเขียนว่าคลื่นแล้วกันนะ อันนี้เราก็แล้วแต่เราจะปรับยังไงอันนี้ผมแนะนำให้ปรับเป็น แล้วแต่นะครับอันนี้ผมปรับเป็นสิ่งที่โยนนะครับไม่ต้องสะสมพลังนะครับผม การโจมตีก็แล้วแต่เรานะครับ แรงโน้มถ่วงผมแนะนำปรับเป็นกะต่ำนะครับผมมันจะได้พุ่งไปแบบว่าไม่มีย้อยนะครับผม อ่าความเร็วในการยิงเนี่ย ผมไม่รู้เท่าไหร่นะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เร็วๆก็นี่เลยครับผมนี่ ผมจะเอาประมาณแบบว่าเอาแบบให้สมจริงที่สุดนะครับผม โอเคนะครับผม อันนี้ผมแนะนำให้ปิดเป็นเก็บกลับได้ให้ปิดนะครับคุณ แล้วเราก็กดบันทึกทีหนึ่งครับผม แล้วเราก็หา skill นะครับผม นี่คลื่นนะ แล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเพิ่มนะครับ แล้วกดมาที่คลื่นใหม่นะครับผม แล้วกดมาที่ trigger บางส่วนนะครับผม แล้วก็สร้าง trigger นะครับแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเรากดบวกนะครับผม แล้วก็เมื่อถูกสร้างขึ้นหรือบริโภคนะครับ แล้วก็การกระทำนะครับผม เลื่อนลงมานะครับผมจะเห็นครับว่าเครื่องจับเวลานะครับ แล้วก็รอเวลาผ่านไปนะครับผม อันนี้เราก็ตั้งได้เลยนะครับผมว่าเราจะให้เท่าไหร่ของผมสามวินะครับสองแล้วกันนะ แล้วเราก็กดบวก อ่า การกระทำเหมือนเดิมนะครับผม แล้วกดมาที่ item นะครับผม แล้วก็ทำลายสิ่งที่โยน สิ่งที่โยนในเหตุการณ์นะครับผม แค่นี้นะครับผมแล้วเราก็กดบันทึกนะ แล้วกดเข้าสู่เกมใหม่นะครับผมให้มัน add เข้าเกมไปนะ หลังจากนั้นนะครับผม อ่า ให้เรามาบวก ให้เรามาสร้าง ยู ไอ นะครับผม โอเค ให้เรามากดสร้าง ยู ไอ ตรงนี้นะครับผมปุ่มนี้นะ แล้วกดสร้างไปเลยนะครับผม สมมุติว่าผมไม่มีอันนี้แล้วกันนะ แล้วกดสร้างไปเลยนะครับผม แล้วเราก็สร้างไปนะครับ ยู ไอ เราอยากได้เท่าไหร่อยากอยากได้ยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งคลิปนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็สร้าง ยู ไอ เสร็จแล้วนะครับผม ก็หลังจากนั้นให้เรามากดบวก trigger ตรงนี้นะครับผมข้างบนนี้นะ แล้วเราก็ลบอันนี้ออกไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาเพิ่มเหตุการณ์นะครับผม แล้วก็มากดที่ item นะครับ เอ้ยกดมาที่ผู้เล่นนะทุกคน ขออภัยนะ ที่ผู้เล่นนะครับผม แล้วก็เห็นคำว่าเลือกแท็บ item ไหมครับผม กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็กดมาที่เงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดมาที่ item นะครับ กำหนดประเภท item แล้วก็กดอ่ามาตรงประเภท item สีแดงนะครับผม แล้วกดคลังโมเดลนะครับ แล้วก็หาว่าอันไหนที่เรา add เข้ามานั่นแหละครับ นี่ของผมเป็นโยรุนะครับ ผมก็จะใส่โยรุเข้าไป แล้วก็ปล่อยออกมานะครับผม แล้วเราก็กดมาที่การกระทำนะครับผม แล้วกดมาที่เปิด interface นะครับผม แล้วกดเข้ามาแล้วกด interface อันที่สองนะครับผม แล้วกดคลังโมเดลนะครับผม แล้วเราก็เลือก interface อันที่เราสร้างนะครับผม นี่ของผมเป็นอันนี้นะครับ แล้วกดไปแล้วก็กดออกนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการทำแบบว่าการ skill แล้วนะครับผม ให้เรากดสร้างใหม่นะครับผม แล้วก็มาที่เหตุการณ์นะครับผม แล้วก็ปล่อยปุ่มใดๆบน interface นะครับผม อันแรกเลยนะ อันนี้นะ อันนี้นี่นี่อันนี้นะ อันแรกเลยนะครับผม แล้วเราก็กดที่เงื่อนไขนะครับผม แล้วก็ กำหนดองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ปุ่มหนึ่งนะครับผมเรามากดที่ปุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแบบว่าหาไม่เจอแล้วก็กดตรงนี้ไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ปล่อยนะครับผม แล้วเราก็มากดที่การกระทำนะครับผม ไอเทมนะครับผมทำให้ผู้เล่นยิงสิ่งที่โยนนะครับ ทิศทางนะครับผม กดไปที่ฟังก์ชันนะ แล้วก็ผู้เล่นนะครับผม เป้าชี้ของผู้เล่นนะครับ ประเภทสิ่งมีชีวิตนะครับผม แล้วก็ กดมาที่ประเภทสิ่งมีชีวิตแล้วก็กดมาที่คลังโมเดลนะครับ แล้วก็หา skill ของเรานะครับผมนี่ของผมเป็นคลื่นนะ เราก็ มากดบวกนะครับผม แล้วก็ ซ่อนส่วนประกอบนะครับผมอันแรกนะ แล้วก็กดมาที่ส่วนประกอบนะครับผมคลังโมเดลนะครับผม แล้วก็ปุ่มนะครับ แล้วก็เราก็ตั้งเลยครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับผม เครื่องจับเวลานะครับผม แล้วก็รอเวลาผ่านไป แล้วก็ตั้งเลยครับว่าจะให้ skill เรากลับมาใช้งานได้กี่วินะครับผม ของผมเป็นสามนะครับผม สามวินะครับผม แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วก็กดอ่าแสดงส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบคลังโมเดล แล้วก็ปุ่ม อ่ะแล้วเรามาลองดูกันนะครับผม เราจะลองทดลองกันดูนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ มับอ่านี่นะครับผม พอเราถือแล้วก็จะมี ยู ไอ ขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่นะครับอ่ะอันนี้ ยู ไอ ก็จะหายไปนะครับผม รอสามวิแล้วก็จะกลับมานะครับ แต่สำหรับคนที่แบบรำคาญตาอยากให้มันปิดได้นะครับผมก็ให้เรากดมาที่ ยู ไอ ใหม่นะครับผม กดมาที่ปุ่มใหม่นะครับ อ่ะแล้วเราก็เพิ่มปุ่มนะครับผม ปุ่มนะครับ ผมแนะนำให้เป็นตัวกากบาทนะจะได้สมจริงนะครับผม เอามาไว้ตรงไหนก็ได้ให้มันแบบว่าเหมือนมีปุ่มปิด ยู ไอ นะครับผม ผมไว้ตรงนี้แล้วกัน กดเพิ่ม trigger นะครับผม แล้วกดสร้างใหม่นะครับ แล้วก็กดอ่าปล่อยปุ่มใดๆบน interface นะครับผม เงื่อนไข กำหนดองค์ประกอบนะครับผม แล้วก็กดไปที่ส่วนประกอบคลังโมเดลนะครับผม แล้วเราก็เลือกเป็นปุ่มอันใหม่ที่เราเพิ่มมานะครับผม อ่า แล้วเราก็กดการกระทำนะครับผม แล้วก็ปิด interface นะครับผม อันนี้นะ แล้วกดบวกนะครับ แล้วก็ปิด interface นี่นะครับผม อ่ะ อันนี้นะ โอเคนะครับผม เท่านี้นะครับผมเราก็จะได้มาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ มา อ่าแล้วถือแล้วก็ใช้ได้นะครับผม อ่านี่ยิงได้นะครับผม มันก็จะหายไป อ่าแล้วก็กลับมา อ่าเอาออก เอาออกไงนะครับผม แล้วก็กดปุ่มตัวกากบาทที่เรา add มาครับ อ่ะ เท่านี้นะครับผม เราก็จะได้มาแล้วนะ แต่สำหรับใครที่แบบ อะไรอะมือนิ่งๆ เก่งๆ แบบว่า จัดวางอุปกรณ์เก่งๆ ก็ผมแนะนำให้ทำคล้ายๆ Blox Fruits นะทุกคน มันจะสวยมากนะทุกคนถ้าเกิดทำแบบนั้นนะ ก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสอนอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมใต้ล่างคลิปนี้นะครับเอาเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านแล้วก็ถ้าเกิดเจอไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะลองมาสอนดูนะครับผมแล้วก็จะไปหาความรู้นะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไปนะครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปไหนนะครับผมบ๊ายบาย